บายดีป่าลุง เปิดอีกกับมาคุด หากิน
หายังไงมัน
หาขุดกบ
กบ กินโอเค
สวัสดีพี่น้อง
นะนะ สบายดีพี่น้อง หาขุดกบ
สบายไหม
สบายดีพี่น้อง
สบายไหม
หาขุดกบมาเนี่ย
แกเสือใส่รถพี่น้อง
รอดนี้ มันรุ่นน้ำกันพี่น้อง
มาลุ้นนำกันป่าลุงว่ามันสิได้จักโต
ว่ามันคือหยัง กบหรือเขียด
ไหม
หึ
เจอ
กินไปได้ไหม
เจอยัง
ตัวประจักษ์มาได้ไหม
กบ
เจอกบแล้วพี่น้อง งูแรกแห่งมาน
จกเบิ่งอีกดู
โยโยเบิ่งอีกดูสัตว์ นี่พี่น้อง
ตัวกบ
ตัวกบ
เป็น เสียบ
เอ้าเจอเลยเนาะ
มาดูเสียบนะแป๊บเดียว
เดี๋ยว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 
มาดู
บอกใครก็ได้พี่น้อง
เอาไว้เอา
เฮายังเฮานะไม่ได้
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุงรอบสอง
ว้ายตัวเดียวทำไมเออ
ต้องเข้าไปหาพุทธ เข้ากันเจอเลย
เขียดใช่
ตัวใหญ่ก็ เด็ดตัวเดียวขด
นี่ใช้ตัวเขียนนะ โอ้ยพี่น้องไอ้ตัวเขียด
เนี่ย หน่อยจะต้องคน
อุ้ยอุ้ย
ยังเฮ้ย
กบกบกบ
ฮะ
กบกบ
ใส่
อืม
อืมตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
อยู่ในขุม
นี่ที่ ที่เราบ้างไม่มีอะไรเลย
อ่ะพี่น้องนั่น กบเอาไหมเฮ้ย
เอาไหม
โอ้ยมีแต่ไส้อันนี้ก็
จบจบจบ หก
โอเวอร์เลยป้าดเอ้ยแค่ลื่นเฮาเลยเด้อนี่
ว้ายเขาได้สองตัวได้ข่อย ปูได้ไหมเออ
ทอแม่ก็มาพี่น้องหนีน้องแทน
น้องแทนนอนละพี่น้อง เอ้าอยู่ใช้หูบ้าน หึ กูลอกว่าคือบ่มีหู
โอ้ยยังบักเลิก
เอาไปไหม
กบรีบบ่เฮ้ย
ว่าเขาบอกจะจากแรกแต่ตัวจะแล้ว เอ้า นี่นี่นี่
กบอีดีบ่เฮ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
กบกบกบ
เห็นไหม
เอาเอาไม้มาสิเต้นเข้าปากมึง
นั่นนั่นนั่น
กบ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  กบอะไร
สามตัวแล้ว
ใส่ไม้เบิ้ง้
โอ ย
ไปด้วย
ไม้เขาได้จักโตเลย
สาม
เฮาดิ
ใจหนึ่ง
ลุบเนาะเฮาเนาะ
เฮาก็บ่ได้พอโต เฮาก็ลูกเฮา
ไล่ขุบยังกัน ไล่ขุบเขียนโม เอา พี่น้อง ขาหนึ่งมันไปใช้นี่สังเกตดีๆเด้อพี่น้อง มันมีขาเดียวนะเฮ้ย มันพิการ
แขนแขนแขนมันก็สิคุดเลย
จับเอา
แขนมันก็
หูนี่สองตัว
พิการหลิว
ว้าคือตัวที่มีกบ ตัวจากหน่อไม้ อืม ไม่มีอะไรเลย มีลีได้ไหมเอ่ยพูด ช่องสามหูจักนี่นะ จีมันเบิ้งเขาเสือเฮา หนึ่งตัว
ฮะ เลยหนึ่งเลยโตเลย
สองตัว
สองโตเลย
เบิ่งไว้ ซึ่งก่อน
ใส่สองตัวแล้วปลาลุง
อ่าสองตัวพี่น้องคุณ เอ้า กดตรงนี้ไหม
มาลุ้นนำกันปลาลุงว่ามันสิได้จักโต
ได้ไหม
มันมาน
นี่
จักโต
เอา อีโม คิดโม่ละตัวใหญ่อะไรบ่แม่นกบ นี่คือกบ ซ่อนเขียดโม่หุ่นยังมีอีกอยู่ได้เขียดโม่เบิ่งทางนั้น โอ้เขียดโม่ตัวใหญ่เลย สามตัว เบิดละไหมเอ้ย เอา
ใส่จุกพี่น้อง แต่งตัวหล่อเรามาจกหู ได้ยักโตไหม ได้ยักโตเลย ตัวเดียว ยังอยู่
ยัง
จะไว้ในที่ยังก็ได้
สอง
ได้สองแล้ว
สาม มันมันหลุดนำกันป่าลุงค่ะมันสิได้จักโต มันมานเด้อ
ไป นี่ทำนี่ได้
อย่าลืมกดเขาเขา มากดติดตามเด้อป่าลุง
อ้าวเจอแล้วมาเลยมา โอ้
ใส่
นี่
กบเลยเขียด จับมาเลย
อ้าวหลุด
เหนียว
แปดตัวแล้วไหมเนาะ
แปดตัวแล้ว มัน ไปเด้อ
ถ่าถ่ายตอนไหน นี่คุดกบนี่
มาลุ้นกันปลาลุ่นว่าไผจะได้จักตัว มันมัน
มันอยู่แล้ว
บ่ต้องเว้าก็ได้บ่
โอ้ย นี่ บ่ต้องเว่าก็ได้เลยกบนี่ นั่นเอานะแม่กบนะบ้านี้ นั่นโตกบ กุ้งจุงกุ้งจุงอยู่นั่น มาขอบนะ เอากบนะบ้านี้
มันมัน มาลุ้นนำกันว่า สิมาหรือบ่มาน
ค่อยมานบ่มานั่นไหมน่ะโตกบน่ะ
มีอีกอยู่
อืมอันนี้โตเขีย
สองตัว
มามา
งูบักใหญ่สั่งบักโลก
มาลุ้นนำกันป่าลุงว่าสิได้จักโต
มีบ่
อืมมีหรือบ่มี
มี
เขามาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ
ป๊อดทุก
ป๊อโธ่
ตัวกบนะ โคตรใหญ่เลย ช่วงนั้นไม่ไม้ป้องมันเลย ยกได้ไหมวะเนี่ย
ป๊อโธ่ พี่น้อง ตัวกบ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โพลยังกะ
ยกยกยกอันนี้ ดีเด้อ ปอโทพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย ยกขึ้นสูงจับดีๆ ตัวบังเกตเลย ใช่ไหม อ๋อสุดเนาะ ผมมันอยู่ข้างเลย
กันป่าลุงว่าสิได้จักตัว มันมานเด้อ
มันหมานเด้อยังมันหมาน
อ้าวกบนี่เด้ มันสิได้จักตัว
มีอยู่บ่
อ้าว
ข่อยมันบ่มีเดี๋ยวนี้นะ ข่อยผู้ขุดเองนี่ก็ได้
รอเบิ่งรอชมนำกันเด้อ
โอ้ยโคตรโมันเลิกอะไร รูอะไรเลิกขนาดนี้
หรือคือคุดซะ
ยังว่าเนี่ยนะ แน่ ขุดลงไปมีกบตัวนึง มามามาพี่ โอ้โอ้โอ้
ตัวกบ
ซ้อม เราเจออีกแล้วตัวหนึ่ง เอา
ลุงมารอเบิ่งรอชมนำกัน ว่าสิได้จักตัว มันมาน
หัวจกดอก ขึ้นมาลูกขึ้นมา ไล่ได้ไหมไหม
กบกบตีน
กบตี
ป่าลุงรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อ
ว่ามีกบหรือบ่มี
ว่ามันสิมีกบหรือบ่มี
สุดท้ายนี่บ่มีจักโตมีแต่กระปู
รับรองมาแน่นอน
มีแต่กระปูไหมเอ้ย
ว่า เบาไข่ขุดนะ
เอ้าเจอแล้วเจอแล้ว อู้ อยู่ใส่ ใช้กล่องกันนะอยู่ใช้ อืม อีกขึ้นไปเห็นบ่เห็นก็ถอยออกมา คอยเสียขึ้นมาให้เบิ่งนะมีจักโต
รอเบิ่งว่าคาสิโตกยก
หมดยกได้เฮา หนึ่งโตเอาถือไว้
ตัวนะตัวสำเขียดหมู่
กบหน่อย สองโต
หูเดียวสอนกันสองตัว
สามได้นี่ ยังอยู่ตัวหนึ่ง เอามา
หูเดียวสอน โพดโพกบ
เอา สามตัว
สามตัว
หมดแล้วหมดเลย อากาย มีแต่กระปู
มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้จักตัว หนูก็ได้อีก
จุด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 
จนถึงของ
ลายบ่ไหมมานบ่
อืมมานมื้อนี้ เฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้อีกคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรง
สุดคน
บ่สู้ๆทุกคนบ่สู้หม้องทุกหมอนสบายสบายดี